เราจะเซอร์ไพรส์แม่ใหญ่ค่ายให้หนึ่งแสนบาทใช้เงินให้หมดภายในหนึ่งวันให้หมดภายในหนึ่งวันเซอร์ไพรส์ หนึ่งแสนบาท ไม่เลยชี้เออ
เปิดกล้องเขากินข้าวเอา
เลือกเลยอย่าเอาตามที่ต้องการแบบเรียบๆ
กูมักดอกไม้เนาะแต่ว่าจะเอาสีนี่สีฟ้านี่ มันคือสีแดงงามเถอะวะ
หยุดหยุดหยุด
ผัดผักบุ้งแบบลอยขึ้นไปแล้วรับใหม่
เออเออเออ
ร้านทองปิดปิด
ร้านทองปิดหมดแล้วนะยายค่าย
บ้าเอ้ยมันสี่โมงแล้ว
ถ้าปิดแล้วก็คือวันนี้ก็จบแล้วนะ
มีเงื่อนไข
ถ้าไม่หมดเอาคืน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านโคกรามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะบ้านเกิดของสอซอสไตล์เซงนะคะทุกคนวันนี้เรากลับมาเยี่ยมแม่ค่ายในรอบแบบว่าหนึ่งปี
โอ้ยไม่ถึงถ้ากลับมาบ้านน่ะประมาณสองปีที่ไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วแต่ว่าเพิ่งเจอแม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง
กี่เดือน เออ แม่ค่ายเขาหนีกลับมาบ้านโคกรามอยู่กรุงเทพไม่ไหวป่วยนู่นป่วยนี่อะไรอย่างนี้กลับมาโอ้ยปั่นจักรยานหากินข้าวตามบ้านอื่นสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอ่ะตอนนี้คือกลับมารอบนี้นะคะก็ทำมาหากินมาแล้วก็จะเอาเงินมาให้แม่ทุกคนแต
เช็ดเก้คุณเป็นคนดีเหรอเนี่ย
่ นี่หอบเงินมาให้แม่คลิปนี้นะคะทุกคนทุกคนคิดถึงแม่ค่ายใช่ไหมเราก็คิดถึงเหมือนกันฉะนั้นคือเราจะเซอร์ไพรส์แม่ใหญ่ค่ายเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ก็คือเดี๋ยวได้จะเอาเงินใส่กระติบข้าวให้หนึ่งแสนบาทแต่ก็จะมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือให้แม่ใหญ่ค่ายใช้เงินหนึ่งแสนบาทให้หมดภายในหนึ่งวันให้หมดภายในหนึ่งวันเป็นไงอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมเพื่อนกูบอกมาเพื่อนกูสิบกว่าคนบอกอยากเห็นคอนเทนต์นี้ฉะนั้นกดไลค์กดแชร์เลยนี่เริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย เอาละโอ้ย
โอ้ยแล้วแม่ไม่ดูเลยว่ารถใครก็เปิดให้
เออ
เออ
นี่เราก็นั่งเครื่องบินมาแล้วก็มาเช่ารถเอาที่บุรีรัมย์นะคะก็ถ้าเกิดจะเช่ารถก็เช่าของชัดชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้ของพี่หญิงเองนะคะที่บุรีรัมย์รถเยอะมากก็หาเอาอาจารย์นี่คุณนายโอ้โหกวาดบ้านมัดมือมือ
แม่หวัดดีครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณเนี่ย
ขอบคุณที่ชม
เดี๋ยวก่อนอยู่บ้านนี่ต้องใส่ทองใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จะว่าจะออกไปเที่ยวจะว่าจะออกไปเที่ยวไง
มีความสุขมาอยู่บ้าน
มีความสุขหลาย
อ่ะ
เอาอยู่กรุงเทพก็อยู่นี่มากันไหน
เราคุณมากอากาศแบบนี้เหรอ
ขายบ้านทิ้งเลยเหรอวะ
อ่าแล้วแต่คุณหนูแล้ว
<laughs> แล้วแต่คุณหนู
ไอหิวข้าวป่ะนี่หาข้าวกินนะ
ไปโอ้โห ทุกคนจะบอกว่าฝีมือหมูทอด
มีทั้งของหวานมะละกอสุกดองผักทอดไข่หมูทอด
เออ
อืมอร่อย
หมูทอดแม่ใหญ่ค่ายนี่อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวได้ไปเอาข้าวมาหิวข้าวมาก
เฮ้ยไม่กินข้าวกันแต่กล้องจะท่ายังไหลกระดอกกระแดกเห็นมาเบิ่งมากินก่อนเนี่ย
หาข้าวเหนียวก่อนเราจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวจะใส่ทองไปด้วยเป็นมักทองเนี่ยนี่เป็นเงินนี่เพราะนั้นนั่นทองตาสวดมากอกนะคะใส่กระติบไปเลยค่ะ พับไปเลยเห็นไหมวะมันต้องสิ มันต้องอย่างสีเออ แม่กูนี่ซื้อคักโพดกระติบข้าวเงินแสน อ่ะกินข้าวกินข้าวเฮ้ยเฮ้ยลูกสิมานี่หนาขาวปอนวันเนี่ยเฮ้ย
ใจเนาะ
จะกลับไปกรุงเทพย่านไหนที่นี่
เดี๋ยวกันแม่ตรวจโรคเบาหวานกันแม่ให้ก้งตันจังน้อยกันแม่นะท่านไปตรวจเลือดอีกเลย
เบาหวานยังหาหมอที่ใส่กระไดกรุงเทพก็มีหน้าบ้านเราก็มีโรงพยาบาลหน้าบ้านเรามีโรงพักมีทุกอย่างเลยบ้านจะปล่อยมันล้างได้ยังไงตั้งหลายล้าน
เออจะไปอยู่
ขายทิ้งเลยนี่
ก็แล้วแต่เธอแหละของของเธอเนาะ
ของหวานของแม่ใหญ่ค่ายคือมะละกอของหมักที่เป็นแบบว่า appetizer
พักแป้น
อ่าสมผักแป้นออมเล็ตนะมีออมเล็ตด้วยนะที่ต้องมีตลอดเวลากลับมากินหมูทอดหมูหวานแม่ใหญ่ค่ายนะคะหมูกินข้าวแม่
เปิดกล้องเขากินข้าวเอา
หนึ่งแสนบาทต้องอย่างซีเออ
เปิดกล้องเขากินข้าวเอา อุ้ยอุ้ยอู้เงินตัวเนี่ยอู้เงินตัวเนี่ยโอ้ยเงินหนึ่งแสนหนึ่งตัวเนี่ย
แสนหนึ่งหรือล้านหนึ่ง
แสนหนึ่งนะตับอย่างเงี้ยถ้าล้านหนึ่งมันก็ตับใหญ่กว่านี้อีก
ยังไงที่เนี่ย
เงินใครอ่ะแม่เอามาซ่อนพ่อไว้ป่ะ
บ่มีรายการว่าที่ลักเงินผัวมาซ่อนเด้อเฮ้ยแสดงว่าคุณหนูลักเอามาซ่อนไว้ซั่นน่ะ
ว่างไว้สิบอแต่นี่
เฮ้ยเอาตัวเนาะเงินกระดอเมีย
เอา หนึ่งแสนบาทแม่ค่ายจะซื้ออะไร
เดี๋ยวไปตลาดเลย
เอาวะ
เอากันให้อ่ะมันบ่ให้ก็บ่เอา
มีเงื่อนไข
ถ้าไม่หมดเอาคืน
สิมาใส่ให้เบิดมือเดียวจังไดเงินยังหายากว่าคือเห็นเฮาถูกตะกี้ติ
รักแล้วเหรอแต่แล้วบอลบอ
เฮ้ยเอา
บอลบอบอลบอ
เอาตัว บ่เอาจังได
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ใหญ่ค่ายไปแต่งตัวสวยๆก่อนเดี๋ยวฝากเงินไว้ที่ผมก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่ใหญ่ค่ายเนี่ยจะใช้เงิน หนึ่งแสนบาทวันนี้ที่อำเภอลำปลายมาศหมดยังไงไปดูกัน
แท้แดกระเบื้องเจ้าเลือกเลยอย่าเอาตามที่ต้องการใช้เงินให้หมด
ไล่นี่แล้วนี่มันงาม
ว่าเราตัว
แม่ไม่เอาลายแบบหินอ่อนอะไรอย่างนี้เหรอ
เนี่ยปูหน้าบ้านมันต้องปูสีเรียบๆหรือเปล่าหินหรือเปล่าต้องเป็นแนวหินหรือเปล่าแม่
อะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้เลยเหรอ
แต่ว่ามันงามนั่นดอกอันนี้แต่ว่ากับปูหน้าบ้านเขาเอาหยาบๆดอก
อย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอแบบเรียบๆเจ้าสิมาปลูกดอกไม้ยังหนับน้ำบ้านเจ้าก็ปลูกเอาก็ได้น้ำดินนะ
กูมักดอกไม้เนาะมันงามไหม เออมักไผมักมันแต่ว่าจะเอาสีนี่สีฟ้า
สีฟ้า ว่าเราตัวบ้านทุกบ้านกระเบื้องคนบ้านนอกจะเป็นอย่างนี้ลายน้ำเงินลายเขียวลายแดงแล้วก็มีดอกไม้
แม่ไม่เอาแบบนี้เหรอเนี่ยไฮโซไฮโซ
ต้อง อันนี้มันต้องปูข้างใน
คนละครึ่งทางมีดอกไม้ด้วยกันลื่นด้วย
ดอก ดอกไม้แล้วก็ไล่ไหวหลีข้างหน้าบ้านอายคน
ที่บ้านยังไงนะกูมาของกูเนาะ มันงามกูได้ล่ะ
อ่ะสรุปแล้วอันไหนนี่
เอาไล่นี่แหละเนี่ยมันมีดอกไม้เครื่องนึงไล่นี่เครื่องนึงมักดอกไม้
เอาดอกไม้กับปลูกดอกไม้ที่หลานจะมาเอาดอกไม้ใส่กระเบื้องที่หยัง
เออมันถึงงามด้วยแหละเฮ้ยกูจะเอานี่วะมันคือสีแดงงามเถอะวะ
หยุดหยุดหยุดโอ้ยปวดหัวหัวจะปวดอันนี้คือร้านแรกก็นี่เรียบร้อยที่แรกกระเบื้องหมื่นหนึ่งพันนะคะทุกคน
ตอนนี้แม่เหลือเงินอีกแปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าไปซื้ออย่างต่อ
อยากได้แนวถูบ้านวะ
อ๋อโลตัส ที่ให้หนึ่งวันหนึ่งแสนบาทใช้ในลำปลายมาศให้หมดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าอยู่ลำปลายมาศเจ้าไม่ได้ใส่เงินเลยมั้
แม่
ไม่ได้ใส่เลยเงินหนึ่งพันบาทนี่อยู่ได้เป็นเดือนนะอันนี้ลำปลายมาศเราก็เจริญแล้วแต่ก่อนนี่ไงแม่อันนี้แม่อยากได้
อ่า นี้ใช่ไหม
ใช่เอาไหนแม่
เอาอันถูกแล้วอันแพง
เอาอันแพงเอาอันแพง
เออ
อันถูกนะมันใช้แป๊บเดียวมันก็เสีย
เอ้ย เอาอันแพงเว้ยวันนี้ตังเหลือใช่ไหม กระทะกระทะอันนี้แบบจีนเลยนะพอดีไหมพอดีมือไหม
กระทะต้องมาตะหลิวต้องมี
ไหนลองไหนลองแบบผัดผักบุ้งแบบลอยขึ้นมาแล้วรับไหม
เออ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 
เออเออ ตะหลิวไหม
เออ
ความแม่เนาะก็จะแบบเครื่องคงเครื่องครัวอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเติมอะไรอย่างนี้ตลอด บนผัวแล้วหนึ่ง
อย่างไม้อ่าอย่างใหม่ๆใช้ใหม่ๆดีกว่า
กูเอาอย่างนึงแล้วอันอยู่เฮียมันหัวไหม
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
สองอันเลย
อะไรไมโครเวฟทำไมที่บ้านไม่มีไมโครเวฟอ่ะ
เขาชอบแบบว่า
นึ่งนึ่งเอา
อุ่นอาหารกับเตาถ่านเวลาจะกินข้าวบางทีก็คือต้องตั้งเตาถ่านตั้งกระทะแล้วเทอาหารลงแล้วก็คั่วคือจากอาหารที่มันเป็นน้ำน้ำอ่ะก็คือน้ำหายแล้วกลายเป็นคั่วล่าสุด
เออ เอาไหนดี เอาไหนเอาสีขาวหรือสีดำ
แก้ววันนี้เนาะ
อันแพงอันแพงเว้ยอันนี้อันเล็กถูกกว่าไงอันนี้แพงกว่า
เออเออ
เฉียบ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  ใช่นี่เนี่ยเอาแบบแบบนี้มีแล้วเก็บน้ำหอนมาได้คือจะมันสิห่างเออ
เอาอันใหญ่ไหมล่ะมันจะได้เก็บได้เยอะ
นี่แหละ
เอาแค่นี้หรอ
เออมันจะกอกดีมันเก็บง่าย
มันต้องออกแปลว่าอย่าง
มันน่ารักดี
นี้
เอออันล่างอันล่าง อ่าหมูกระทะไฟฟ้าไม่ต้องไปก่อถ่านไงอยากเสียบไฟปุ๊บก็กินได้เลยเสร็จแล้วก็ล้างเลย
เอาก็เอาตัว
เพื่อนกูอยากเห็นแม่กูใช้เงินหนึ่งแสนบาทในหนึ่งวันเป็นไงเป็นไง
รถกี่คันจะพอ
เออดูไอ้ลูกน้องนี่
ตอนนี้สามคันละอ่ะไป
เอาแล้วพลาสติกแล้วขอร้องอย่าซื้อลิ้นชักพลาสติกนะ
แม่จะซื้ออะไร
ตู้พลาสติกตู้พลาสติกที่นี่มันสวยวะ
ถ้าจะซื้อเอาเป็นพวกไม้ไหม built-in อย่างเงี้ย built-in มันจะสวยต้องเป็นพลาสติกเหรอ
เดี๋ยวไปเก็บผ้าไหม
เอาหรือเปล่า
มามา
อ่าโอเคโอเค
อ่าโอเค
โอเคสบายใจ
จะบอกว่าแบบที่ต่างจังหวัดแบบมากๆอ่ะคนที่เขามีเงินแต่มันก็ไม่ค่อยมีที่ใช้เงินนะเอาจริงๆก็มีแค่ห้างอะไรเล็กๆแค่อย่างเงี้ยเนี่ยมีในเมืองมีแค่ห้างเนี่ยห้างเดียวเล็กๆ
เออ ใช่ ใช่
ยกไปยกไป ได้แล้วรองเท้าดูลายที่เลือก
อะไรอีก
เดี๋ยวกูจะใช้ให้หมดเนี่ย
แม่ นี่ก็คือของแม่ใหญ่ค่ายทั้งหมดดูผลงานของเจ้า ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคนทายเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่
หมื่นแปด
เก้าพันเจ็ด
แปดพันห้า
พลอยหมื่นหนึ่งของพี่หมื่นสามแม่เท่าไหร่
หมื่นห้า
เออ
หมื่นห้าอ่ะใครใกล้เคียงสุดวันนี้กินฟรีแล้วใครที่ตอบไกลสุดคนนั้นเลี้ยงคนนั้นเลี้ยง เงินเหลือเยอะนะยายค่ายยังไงล่ะทีเนี้ย
อยากซื้ออะไร
ไม่หมดคือยึดนะ
ท้องนี่ก็เบิดดอก
เฮ้ย
ซื้อทองนี่อยากได้ทองยังไงทองเส้นหรือทองแท่ง
เอาท้องเสร็จเนี่ยละย่ำบะมี่เอาไปขายกิน
เอาไปขายกินนี่ต้องซื้อทองแท่งสิแท่งดิ
ไม่คนต่างจังหวัดเขาจะไม่รู้เขาจะรู้แค่ว่าซื้อเป็นแหวนเป็นสร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปขายมันจะ
ได้น้อย
ราคาตกอ้าว
มันก็คือราคาตกไง
ร้านทองปิดปิด
อ้าวร้านทองปิดหมดแล้วนะยายค่าย
ถ้าปิดแล้วก็คือวันนี้ก็จบแล้วนะ ดูดน้ำเครียดละกูน่าจะเข้าร้านทองร้านแรกชะล่าใจไปนิดนึงไปเลือกกระเบื้องตะหลิวหม้อ
กูมักดอกไม้เนาะมันงามไหมมักไผ่มักมันแต่ว่าจะเอาสีนี่สีฟ้า
ไม่
เออเออเออ
แม่ทำอะไรเครียด
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ก่อนหาหน่ะน้องก่อน
โทรหาว่า
ร้านไหนมันเปิดร้านไหนมันเปิด
ว้า
เขาก็จะบอกว่าไอ้บ้าเอ้ยมันสี่โมงแล้ว
เครียดเลยแม่
ว่าที่ถามแม่มึงว่าร้านทองร้านไหนมันเปิดว่าสี่โมงนี่วะ
ร้านนี้ก็ปิดแล้วเฮ้ยยังเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังเว้ย
เจอแล้วเจอแล้วเขาบอก
ไปเร็วแม่
แม่ไม่ทันนะเอาไงจะปิดแล้วนะ
แม่
เปิดเปิด
เออ
โดยเปิด
จะให้บาทหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้มันเหลือเจ็ดหมื่นถ้าใช้ไม่หมดก็คือยึดคืน
เอาเป็นทองแท่งไหม
บอบอมันบริใส่ดูอ่ะ
เอา
มันเปลี่ยน
โอ้โห
โทรศัพท์ก็ไม่วาง
โทรศัพท์วางก่อน
ไอ้ว่างก่อนว่างก่อนก็ครับอันนี้บาทหนึ่งบ่ สวยไหม
เกือบแล้วนะร้านทองไม่ปิดหมดอ่ะ
ต้องสองบาทเลยเหรอแม่
เอาสองบาทเลยแหละนะแขนใหญ่เนาะ
ว่าเราตัว
ก็ดิสมฐานะลูกสาว
วะอันนี้เราสวยเนี่ย
มันย่านเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใหม่สิว่าถ่ายยังก็กูเลี้ยงใส่เงินกูเก่งอยู่แล้วมันมีหน่อยตัวเนี่ยมีล้านหนึ่งกูดีใจเบิดเนี่ย
เกือบใส่บะเบิดนะหน้าหลาแล้วนะทุกคนตอนร้านทองปิดเนี่ยโทรหาผู้ช่วย
แม่
ว่าที่ถามแม่มึงว่าร้านทองร้านไหนมันเปิดว่าสี่โมงนี่วะ
อ่าหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเบิร์ดโบน้อยเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห
เศรษฐีนีลำไปมาก
เออ
โอ้โหเศรษฐีนีแดดมาทำไมแดดมาทำไม
นี่ ไม่ได้เลย
สรุปก็คือวันนี้แม่ค่ายใช้เงินนะเหลืออยู่ สองพัน บาทสองพันบาทยังซื้อยัง
ซื้อหมูไปทอด
ขอถามหน่อยใช้เงินวันหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ยเคยไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่เคยมีชีวิตชีเดียวนี้แหละ
เนี่ยครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจรวยรวยเกินเนี่ยลูกเขาไม่ลืมบุญคุณแม่
คนนี้รักไหม
รักคิดถึงตลอด
เออผมขอได้ไหม
ให้แต่ว่าแต่ง
<laughs> ถ้าสินสอดนี่ต้องเท่าไหร่ พูดกับกล้องเลยเนี่ยอะ
มันก็เยอะอยู่
เยอะ
แต่พื้นใจมันก็อยากได้หลายอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เกิดมาตั้งอายุตั้งหกสิบปี เพิ่งจะได้มาใช้ชีวิตนี่แหละ ก็ลูกไม่หาให้หรือจะได้ใช่ไง หรือจะหรือจะคานกินก็ไม่ไหวแล้วทุกวันเนี่ยลูกมันก็ดีอยู่
อืมเออ อ่า
เออชาวบ้านเขาก็ว่าลูกดี
อืม
แต่ก่อนแม่จะกินข้าวจะซื้อแกงกะทิยังไม่มีปัญญาซื้อกินเลยแค่แค่ได้กินแค่น้ำพริกปลาทูแค่นั้นแหละ
อืม
ทุกวันนี้ได้กินทุกอย่าง เออมีเงินมีทองทุกอย่างรวยแล้วล่ะเนาะ
ดีไหม
ดีเออไอ้ลูกเขยนี่ก็รวย
<laughs> เดี๋ยวกลับบ้านเนาะเอินที่ลงที่เหลือเดี๋ยวแวะซื้อกับคงกับข้าวแล้วก็กลับบ้านไปทำกินกัน
เออ เออ
แต่ในคลิปนี้ก็คือสิ่งที่กูปวดหัวสุดกับเพื่อนกูกับเพื่อนหน้าบ้านจะไปเอาไล่อย่างขหญิงโอ๊ยปวดหัว
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มันเป็นของชอบเหมือนแม่เขาทุกวันนี้ก็แต่งบ้านแบบสไตล์ตามใจฉันน่ะเข้าใจป่ะผู้ใหญ่จะเป็นแบบนี้คืออย่าไปบังคับเขาถ้าเราอยากจะมีอะไรสวยๆงามๆเราก็ทำใหม่ในแบบที่เราชอบส่วนที่เขาอยู่ที่เขาใช้กินใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ให้มันตามใจเขาแหละคนเราอ่ะมันใช้ชีวิตอยู่กันน่ะมันไม่ได้นานนะทุกคนฉะนั้นอยากให้ทุกคนน่ะใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สำหรับคลิปนี้ไปแล้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว สอดอสไตล์